ขอขอบคุณ พายเพอร์ฟูม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Passion Review นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนผมทำนาฬิกาตัวที่น่าสนใจในงาน Watch and Wonder 2025 ไปนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ Rolex Tudor แล้วก็ Grand Seiko นะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมทำคลิปที่แล้วไปเนี่ย ผมก็ลองไปนั่งศึกษางานนะครับ แล้วก็พบว่าโอ้โห ในงานนี้มีนาฬิกาเยอะมากนะครับ เป็นหลักร้อย ผมคงไม่สามารถทำได้ครบทุกเรือนทุกแบรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาลองศึกษาดูนะครับว่ามีแบรนด์ไหนอีกนะครับที่น่าสนใจอีกนะครับ แล้วผมก็ได้ 8 แบรนด์นี้นะครับมาออกมา ซึ่งผมมองว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่า Rolex Grand Seiko แล้วก็ Tudor นะครับ จะไม่อยู่ใน 8 แบรนด์นี้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจใน 3 แบรนด์นี้สามารถไปดูคลิปเก่าได้นะครับ แล้วก็จริงๆยังมีนาฬิกาดีๆน่าสนใจอีกหลายแบรนด์เลยนะครับ ถ้าเกิดแบรนด์ไหนที่น่าสนใจหลุดไปก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เพื่อนๆที่คิดว่าแบรนด์ไหนควรจะอยู่ใน 10 แบรนด์ที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดยแบรนด์แรกต้องเปิดด้วยแบรนด์นี้เลยนะครับ เพราะเขาเพิ่งทำลายสถิติใหม่ของโลกไปนะครับ ก็คือแบรนด์ Vacheron Constantin นะครับ หรือว่าแบรนด์ VC นั่นเองนะครับ โดยที่เขาเปิดนาฬิกาเรือนใหม่นะครับ เป็นรุ่น Le Carbonate Solaria Ultra Grand Complication La Premiere นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ แค่ชื่อก็ซับซ้อนแล้วนะครับ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยสาเหตุที่เป็นสถิติใหม่ของโลกนะครับ ก็คือการที่เขาใช้เครื่อง Caliber 3655 นะครับ ซึ่งจะมี Complication อยู่ทั้งหมดเนี่ย 41 Complication นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ นาฬิกาเรือนเล็กๆเรือนเดียวเนี่ยมี 41 Complication นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติโลกใหม่นะครับ กับการที่มี Complication มากที่สุดในโลกนะครับ โดยที่มีอะไหล่อยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยประกอบด้วยชิ้นส่วนกว่า 1,521 ชิ้นนะครับ ตัวไซส์เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 45 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีความหนาที่ 15.99 นะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้หนามากนะครับ โอ้โห ยัดไป 41 Complication บนนาฬิกาไซส์ประมาณนี้นี่ถือว่า โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมคงไม่สามารถไล่ครบทั้ง 41 Complication ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่า Complication Basic Basic อย่างวันเดือนปีวันที่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ Perpetual Calendar อะไรเงี้ย ก็คือเขามีอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ว้าวจริงๆเลยนะครับ ก็คือการที่เขามีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการมองดาวครับ การดูดาวหมู่ดาวบนท้องฟ้านะครับ ซึ่งอันเนี้ยว้าวมากนะครับ โดยที่นาฬิกาเขาเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Double Side Display นะครับ ก็คือสามารถดูได้สองฝั่งนะครับ โดยฝั่งหนึ่งก็จะดูเวลา อีกฝั่งหนึ่งเป็นการดูฟังก์ชันต่างๆของดาวนะครับ โดยที่เกิดเราพลิกนาฬิกามาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับดาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์กลุ่มดาวต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวณเวลานั้นๆ วันนั้นๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหว้าวมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถจับเวลาได้ด้วยนะครับว่าหมู่ดาวเนี้ยจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหนนะครับ เรียกได้ว่าเอาใจสายคนดูดาวกันแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอย่าง Minute Repeater ที่เป็นฟังก์ชันการบอกเวลาด้วยเสียงด้วยนะครับ เรือนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ได้บอกด้วยเสียงเรียบๆนะครับ บอกด้วยเสียงแบบ มหาวิหาร เวสต์มินิสเตอร์ด้วยนะครับ ที่จะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ เสียงจะมีความซับซ้อนกว่า และด้วยความซับซ้อนระดับนี้ก็ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ใช้เวลาในการออกแบบและผลิตกว่า 6 ปีเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห เจ๋งจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ลองไปศึกษาต่อดูได้นะครับแต่ แบรนด์ที่ 2 ก็มากับสีสันและความสดใสนะครับกับแบรนด์ Tag Heuer โดยที่แบรนด์ Tag Heuer เนี่ยผมจะขอพูดถึงนาฬิกาอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกเลยคือรุ่นที่โชว์อยู่เนี่ยนะครับก็คือ F1 Solargraph นะครับ ซึ่ง F1 Solargraph เนี่ยก็เป็นการนำเอารุ่นเก่านะครับ F1 รุ่นเก่ามาทำใหม่นะครับที่เป็นนาฬิกาแบบเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่คราวนี้เขาใส่ฟังก์ชันใหม่เข้าไปนะครับ ก็คือเป็นเครื่องโซล่านะครับ ก็คือสามารถรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้เลยนะครับ โดยเครื่องนี้จะเป็นรุ่น TH50-00 นะครับ สามารถสำรองพลังงานในระดับที่ว่า ถ้าเกิดสมมติว่าพลังงานเต็มเนี่ยสามารถอยู่ได้ 10 เดือนเลยนะครับ โอ้โห ก็ ใช้กันแบบไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องว่าจะต้องมาเติมพลังงานนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับแสงด้วยนะครับ ว่าแสงมากแสงน้อยก็แต่อย่างน้อยก็ 8-9 เดือนสบายๆอยู่แล้วนะครับ โดยที่ F1 Solargraph ตัวใหม่เนี่ยเขาจะทำไซส์ขนาดมาที่ 38 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีความหนาที่ 9.9 ก็เรียกได้ว่าไม่หนานะครับ แล้วก็ไซส์อยู่ในระดับที่กำลังดีมากๆเลยนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ตัว lug to lug ก็อยู่ที่ 45.2 นะครับ ก็ไม่ได้ ใหญ่นะครับ ถือว่าโอเคเลย ถือว่าใส่สบายเลยนะครับ ผมมองว่าเขาเลือกไซส์ได้ดีนะครับ ไซส์ 38 มิลเนี่ย น่าจะใส่ง่ายกว่า 36 มิลในรุ่นเก่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมเปิดดูในเว็บไซต์เนี่ยเขามีอยู่ 8 สีนะครับ ไม่แน่ใจว่าของจริงเขามีมากกว่านั้นหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเห็นของจริงแล้ว มีสีมากน้อยแค่ไหน น่าสนใจมากแค่ไหน ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ นอกจากนี้ Tag Heuer ก็ยังมีการออกอีก 2 ตัวนะครับ ในลายของ Carrera นะครับ ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ Carrera ครับก็มีหลาย variation มากๆนะครับ โดยปกติที่เราคุ้นๆกันก็อาจจะเป็นตัว Chronograph นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีตัวที่เป็นหน้าเรียบๆ มีแค่วันหรือวันที่อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับเขาก็จะมีการออก 2 ตัว ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Day-Date นะครับ ก็คือมีวันและวันที่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการ reissue มาจากรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แค่ reissue เฉยๆนะครับ เขามีการปรับใหม่ที่เยอะมากๆนะครับ โดยอย่างแรกเลยคือรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะได้เป็นเครื่อง Caliber ใหม่เลยนะครับ จะเป็น Caliber TH31-02 นะครับ ซึ่งจะสามารถสำรองพลังงานได้ถึง 80 ชั่วโมงเลย ก็เรียกได้ว่าเยอะขึ้นเยอะนะครับ รุ่นเก่าได้แค่ประมาณ 38 ชั่วโมงเอง แล้วก็รุ่นใหม่จะมีขนาดไซส์อยู่ที่ 41 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาอยู่ที่ 12.5 lug to lug อยู่ที่ 47.5 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนรุ่นหนึ่งจะเป็น Carrera Twin Time นะครับ มาพร้อม Caliber TH31-03 ซึ่งจะสำรองพลังงานได้ 80 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีขนาด diameter ที่เหมือนกับรุ่น Day-Date เลยนะครับ ซึ่งรุ่น Twin Time เนี่ยก็คือรุ่น GMT นั่นเองนะครับ จะมีมาพร้อมกับเข็มอีกเข็มหนึ่งที่เป็นการบอกเวลา 24 ชั่วโมง เป็นการบอกเวลาประเทศที่ 2 นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับสีเขียวตัดกับสีขาวนะครับ ซึ่งเรียบง่ายดี ก็สวยดีนะครับ แต่ทำไมไม่รู้ผมกลับคิดถึงตัว Montblanc ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ โดยที่เกิดเป็นเจ้าตัว Twin Time เนี่ยเขาก็จะมี variation เดียวนะครับ ก็คือมีอยู่สีเดียวนะครับ จะเป็นสีเขียวตัดกับสีขาวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคอลเลคชันตัว Day-Date เนี่ยนะครับเขาก็จะมีอยู่ 5 variation ให้เลือกกันด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นหน้าปัดดำกับตัวตัดกับ rose gold ก็จะมีความ formal นะครับ แล้วก็จะมีหน้าปัดดำตัดกับสีฟ้าๆนะครับ อันนี้ก็จะลดความ formal ลงมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมีหน้าปัดสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินนะครับ ที่สามารถใช้ได้กับทุกโอกาสอยู่แล้วนะครับ เป็น everyday look อยู่แล้ว แล้วก็ จะมีที่เป็นหน้าปัดดำตัดกับสี rose gold เหมือนกันนะครับ แล้วก็สายเนี่ยจะเป็น two-tone ด้วยนะครับ จะเป็นตัดด้วย rose gold นะครับ ก็ อันนี้ก็จะมีความแบบ formal หรูหราขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเลย แล้วก็จะมีหน้าปัดแดงนะครับ อันนี้ก็จะสดใสสดชื่นเลยนะครับ มีสีสันไปเลย ใช่แล้วครับ แบรนด์ที่ 3 มากับแบรนด์ Nomos เลยครับ โดยที่แบรนด์ Nomos เนี่ยเขาจะมีการเปิดรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่น Club Sport World Timer นะครับ ซึ่งเจ้าเรือนนี้มันมาพร้อมกับ Movement ตัวใหม่นะครับ จะเป็นรุ่น DUW 3202 นะครับ ซึ่ง ทางแบรนด์เขาภูมิใจนำเสนอมากนะครับ เพราะว่าตัว Movement ตัวนี้มันบางมากนะครับ โดยที่มีความหนาที่ 4.8 มิลลิเมตรเลยนะครับ อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ ตัว Movement แต่ว่าด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่หนามากนะครับทำให้ตัวเรือนเนี่ยภาพรวมมันออกมาแค่ 9.9 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่บางเลยนะครับสำหรับนาฬิกา World Timer บวกกับการที่ case size เขา 40 มิลลิเมตรเนี่ยทำให้นาฬิกาตัวนี้เป็น World Timer ที่ใส่ง่ายและบางจนน่าสนใจเรือนหนึ่งเลยนะครับ ความเจ๋งของ Caliber นี้ก็คือ มันเป็นทั้ง Dual Time Zone และ World Timer นะครับ ก็คือนอกจากที่เขาจะมีการบอกเวลา Dual Time Zone ที่บริเวณ 3 นาฬิกาแล้วเนี่ยครับ ซึ่งจะเป็นการบอกแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ ตัวนาฬิกาเขาเนี่ยยังสามารถกดเพื่อดูเวลาประเทศอื่นได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถกดเปลี่ยนเวลาเพื่อบอกเวลาเมืองนั้นๆได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันนี่โห จิ๋วแต่แจ๋วเลยนะครับ โดยที่ลายปกติของเขาเนี่ยก็จะมีมาให้ 6 variation นะครับ 6 สี 6 แบบนะครับ ซึ่งก็สดใสเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเลยผมเฉยๆกับทั้ง 6 สีนะครับ แต่ผมดันไปชอบตัวหน้าน้ำเงินนะครับ ซึ่ง ดูเหมือนมันจะเป็นตัว Limited Edition นะครับ ก็หายากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเลย เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมอยากจะไปลองเลยนะครับ ก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์เลยครับที่เป็นแบรนด์เล็กๆ แต่ว่ามาแรงในปีนี้นะครับ ผมมีโอกาสผมต้องไปลองสีนี้แน่นอนนะครับ สีน้ำเงินเนี่ย โอ้โห ชอบมากจริง แบรนด์ที่ 4 มากับแบรนด์ IWC นะครับ ซึ่ง IWC เนี่ยปีนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะ โปรโมตตัว Engineer นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ออกแบบโดย Gerald Genta นะครับ แล้วก็เขาก็จะมี variant ออกมาอยู่หลายแบบนะครับ แต่ว่าที่ผมว่าน่าสนใจเลยก็คือจะมีตัวที่เป็นตัวนี้ครับ ตัว Black Ceramic นะครับ ซึ่งจะเป็นสีดำล้วนนะครับ ดำตั้งแต่เคส ดำหน้าปัด ดำตัวเข็มไปจนดำสายนะครับ ก็คือดำไปหมดเลยนะครับ แต่การที่ใช้ Black Ceramic มันก็ได้ข้อได้ดีขึ้นมาก็คือ มันจะทนการขีดข่วนได้ดีกว่านะครับ เรียกว่า ทนทานนะครับ ก็เป็นอีกจุดอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจเลย โดยขนาดเรือนนี้จะมีไซส์ที่ 42 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 11.8 ก็เรียกว่าไม่หนานะครับ แล้วก็ lug to lug อยู่ที่ 53.3 ก็อาจจะใหญ่นิดนึง มาพร้อมกับ Caliber 82110 ที่จะสามารถสำรองพลังงานได้ 60 ชั่วโมงนะครับ อีก variation หนึ่งที่ได้ถูกใจคนข้อเล็กนะครับ ก็คือ variation ที่ขนาดไซส์ 35 มิลนะครับ คือ IWC เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องที่ว่าขนาดเขานาฬิกาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีขนาดข้อมือที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยก็จะลำบากในการที่จะเอามาใส่นิดนึง คราวนี้เขาออกไซส์ 35 มิลมาให้เลยนะครับ ก็เรียกว่า ขนาดไซส์เล็กกันไปเลย แล้วก็ความหนาอยู่ที่ 9.4 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าบางเลยนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่สปอร์ตที่ดูแบบใส่เป็นเดรสได้เลยนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Caliber 47100 นะครับ ที่จะสำรองพลังงานได้ 42 ชั่วโมง ใครที่ ติดเรื่องปัญหาว่านาฬิกา IWC ใหญ่ไปเนี่ย หรืออยากได้ Engineer แต่มันใหญ่ไปเนี่ย ก็มาลองอันนี้ด้วยนะครับ แบรนด์ที่ 5 ที่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ก็คือ Jaeger-LeCoultre นะครับ หรือว่า JLC นั่นเองนะครับ โดยที่ปีนี้เนี่ยเขาจะมีตัว Reversal Tribute ที่เป็น Limit Repeater ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เข้าใจทำมากนะครับ เพราะว่าตัว Reversal เนี่ยปกติเขาจะสามารถ flip ได้ 2 ด้านนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นหน้าที่แตกต่างกัน 2 ด้าน คราวนี้เขาก็เลือกที่จะให้ด้านหนึ่งแสดงเวลานะครับ อีกด้านหนึ่งสามารถดูกลไกที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็สามารถโชว์ตัวระฆังที่เป็น Limit Repeater ได้นะครับ เวลาที่มัน ลั่นเพื่อที่จะส่งเสียงออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเห็นตัวระฆังถูกตีนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยเลยนะครับ เข้าใจทำจริงๆ แล้วก็ ตัวหน้าปัดเนี่ยเขายังมีการลง enamel ด้วยนะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลย ก็คืองานปราณีตเนียบสมกับเป็น JLC อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับ แบรนด์ต่อมาที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือแบรนด์ Cartier นะครับ เพราะว่าแบรนด์ Cartier เนี่ยปีนี้ก็มีการปล่อยตัวใหม่ออกมานะครับ จะบอกว่าตัวใหม่ก็ไม่เชิงมันเป็นตัวที่ Re-edition เข้ามาทำใหม่นะครับ ซึ่งก็คือตัว Cartier Tank Aiguillage นะครับ ถ้าพูดชื่อผิดต้องขออภัยนะครับ คือการดีไซน์แบบนี้ไม่ชอบก็เกลียดกันไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมองในมุมของคนที่ชอบเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมินิมอลดีนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันมันก็เก๋ดีนะครับ เป็นการบอกชั่วโมงกับบอกนาทีแค่นั้นจบเลยนะครับ ก็คือง่ายๆแค่นี้เลย แต่ก็มีเป็นแบบ jumping hour นะครับ สามารถปรับเวลาเป็นแบบว่าเป็นแบบชั่วโมงทีละชั่วโมงได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งหมุน แล้วก็มีวัสดุอย่างทองกับ rose gold มาให้เลือกด้วยนะครับ โดยที่การออกแบบเนี่ยจะเป็นการ reissue จากตัวที่เป็นในเวอร์ชันปี 1928 นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเรือนนี้ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ เพราะว่าราคาคร่าวๆเนี่ย convert มาเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ1.5 ล้านนะครับ แต่ว่าด้วยราคานี้เนี่ยรับรองว่ามีในตลาดน้อยแน่นอนนะครับ ใครที่ต้องการจะไม่เหมือนใครโดดเด่นแบบแตกต่างนะครับ ก็มาลองเรียนดูเรือนนี้ได้นะครับ แบรนด์ที่ 7 ก็คือแบรนด์ Hublot นะครับ เพราะว่าแบรนด์ Hublot เนี่ยปีนี้เขาฉลองครบรอบ 20 ปีของตัว Big Bang นะครับ ก็เลยออกรุ่น Limited 20 ปี Anniversary ออกมานะครับ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยเขาต้องการจะ identify ถึงความเป็น Hublot ความเป็น Big Bang นะครับ ก็คือว่าเขาก็เลยมีการเลือก material นะครับ เพราะว่า Hublot ในตอนที่เขาเปิดตัวในการที่เอาทองมาใส่กับสายยางเนี่ย ต้องบอกเขาเป็นเจ้าแรกนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ขบถต่อวงการนาฬิกามากๆนะครับ การเอา material ที่มีราคาสูงเนี่ยมาจับคู่กับสายยางเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ แล้วก็เขาเลือกที่จะใช้ 5 material ที่เป็นrepresentative ของแบรนด์ Hublot เขาอะนะครับ เพื่อเป็นการใช้ material พิเศษ คือเขาเป็นแบรนด์ที่เน้นว่าเขาเป็นเจ้าแห่ง material อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ พอมาศึกษาดูก็ต้องบอกว่าแต่ละ material ของเขามีเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆนะครับ อย่าง Magic Gold เนี่ยก็คือการที่เขาเอาบรอนซ์มาผสมกับ gold นะครับ blend ออกมาทำให้มันเป็นทองที่เขาเรียกว่า unscratchable นะครับ ก็คือไม่สามารถทำขีดข่วนรอยได้นะครับ ความแข็งในระดับใกล้ๆเพชรเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าโหน่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นเจ้าที่ออกแบบตัว material ใหม่เลยนะครับ แล้วก็เขามี King Gold นะครับ ก็คือมันจะเป็นโกที่เข้มข้นพิเศษนะครับเขาศัพท์ทั่วๆไปเขาจะเรียกกันว่า Super Rose Gold 5N นะครับ 5N นะครับ ซึ่งอันเนี้ยของตัว Hublot เขาจะเรียกว่า King Gold นะครับ แล้วก็จะมี Full Gold นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น All Black อันนี้ก็คือจะเป็นตัวหน้าปัดดำหมดนะครับ ก็คือในอดีตเนี่ยตอนที่ Hublot เขาออกนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดดำล้วน marker ล้วนอะไรดำไปหมดเนี่ย ก็มีแต่คนล้อเลียนเขาอะนะครับว่านาฬิกาดำแบบนี้มันดูยากหน้าปัดอ่านยากทำไมถึงเลือกดีไซน์แบบนี้นะครับ ก่อนที่ตอนหลังๆแบรนด์อื่นๆจะเริ่มมีนาฬิกาสีดำออกมาบ้างนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาก็ภูมิใจนะครับ ว่าเขาเป็นผู้ริเริ่มนาฬิกาที่มีลักษณะแบบนี้ แล้วก็ material อย่างไทเทเนียมนะครับก็อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งมันทำให้ตัวนาฬิกาเบาหลุดขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าสีที่โดดเด่นอย่างสี Red Ceramic นะครับ ซึ่งเป็นตัวชูโรงเขาอยู่แล้วนะครับ ก็มาอยู่ในคอลเลกชันนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าทุกตัวจะมาด้วย Unico Movement นะครับ ที่จะสลักคำว่า 20 ปีไว้ตรงโรเตอร์ของเขาทุกเรือนนะครับ และแบรนด์ที่ 8 ที่เป็นแบรนด์สุดท้ายนะครับ ก็คือแบรนด์ที่ทำให้ผมมาสนใจนาฬิกาหรูนะครับ ก็คือแบรนด์ Panerai นะครับ โดยที่แบรนด์ Panerai เนี่ยเขาจะมีการเปิดตัว Perpetual Calendar ของเขาเป็นรุ่นแรกนะครับ ซึ่งเจ้า Perpetual Calendar ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับหน้าปัด Sapphire Crystal สี blue นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ที่จะสามารถโชว์กลไกข้างในเครื่องได้สวยๆเลยนะครับ ตัวเคสก็จะทำจากวัสดุมูลค่าสูงอย่างแพลตินัมนะครับ แล้วก็ด้วย crown crown เดียวนะครับ ก็คือจะสามารถใช้เม็ดมะยมปุ่มเดียวเนี่ยปรับได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน AM PM ที่เป็นการบอกเวลา 24 ชั่วโมงได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีการโชว์ตัวเครื่อง leap year สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับตัว Micro Rotor ก็เรียกได้ว่าเป็นปีหนึ่งที่ Panerai ตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปดูเหมือนกันนะครับกับเดือนนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับอีก 8 เรือนที่น่าสนใจในงาน Watch and Wonders ปี 2025 นะครับสำหรับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆมีนาฬิกาอีกหลายเรือนที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดยัดลงมาหมดในนี้ก็น่าจะทำให้คลิปยาวพอสมควรเลย ผมก็เลยขอคัดมา 8 เรือนแล้วกัน แล้วก็ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีเรือนไหนที่สนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ผมจะได้ลองตามไปดูว่าเป็นยังไงทำไมถึงน่าสนใจนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ ก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ